สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังตัดตีนเฮ็ดกระตันใส่แกงหน่อไม้เฮาเนาะนี่ แกงหน่อไม้ยามบ่ายๆ กายเที่ยงนั่นแหละ <laughs> ว่าสิแกงเที่ยงก็เป็นตอนบ่ายพี่น้อง นี่ทางนั้นก็ซอยเห็ดกระด้างอยู่
มันเป็นเมือก
ถือมันเนาะ มันแอบไปใส่ไว้เนาะ
มันว่าซั่นแห้งปานใดยังเมือกอยู่ได้น่ะ
นี่ไปดิแล้วมันนู่น เต่าเต่าเส้นอันเลินไปนะ
แกงใส่ละลายเนี่ยมันจังแซ่บเนาะทุกคน นี่ก็บักบวบ
มันดิ้นบ่เป็นบ่
เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันตอนแกงเนาะทุกคน นี่ตอนนี้ก็ซอยได้แล้ว เตรียมไว้ใส่แกงหน่อไม้เนาะทุกคน นี่หม้อหน่อไม้เฮากะ หม้อต้มหน่อไม้เฮาเนาะ หากะเริ่มสิพดทุกคน อีกบ่โดนกะสิได้แกงแล้วเนาะ นี่ตอนนี้ก็กำลังซอยหมากบวบใส่อยู่เนาะ หมากบวบเตรียมไว้ใส่แกงหน่อไม้เฮา ลมพี่น้องเอ้ย ลมแฮงๆ อยู่บ้าน นี่บักอึเฮากะ เดี๋ยวสิลองบักอึใส่เนาะ เดี๋ยวลูกบาดมือเลย เหลืองคักแท้เนาะ ต้มมันสิมันแท้
หนึ่งมันยอดได้นะ
คืออัน คือบักอึเอามาแต่พุ่นแท้
แนว เออ บ่ดี บ่ดี ปลูกนำคะนาแล้วเนี่ย นามันต้นชนวนแล้ว
พุ่นแนวมันเกินเอามาแต่อัน มันเหลืองกันเนาะ
เหลืองมันได้ไม่ตู้หนึ่งมันอันนั้น มันมาอยู่
เหลืองคักก็งามเลย
เอาในไม้มันน่ะเฮ้ย ไม้มันไปปลูกเพื่อหัวตัวเลย
อันเอามาแต่พุ่นตะกี้บัด รับแนวซะบ่ได้อยู่ปลูก มันก็มันคักได้บ่อือยาวนะ
อือยาวแท้ได้บ่อือยาว
มันนะ
อีมันไอแท้น่ะบ่
เริ่มให้หัวดมออก
เพิ่นฟันกินแต่อมยิ้มอมยิ้มได้เพิ่นน่ะ
ยามันได้ ยามันไอ
บ่ดุ โอ้ยตุ่มๆอยู่
แล้วก็มันอยู่นี่ยังดอกเสียงตู้มัน แต่บ้า
ห้องปอยปอยปอยเอ้ย อันเห็นเกิบอยู่บัดช่องมันข้างในเฮือนเหมือนบ่มี
ทำมิดจะม้อยแล้วแม่นเพิ่นบ่อยู่แล้ว
ดิวตาบางช่องกับประตูมันบ่เห็น
<laughs>
เห็นเกิบมันอยู่อันนี้ตัว
นี่เป็นเลือกงามๆเลย เปิดเจอมานั้น มันยังก็อยากใส่เต็มหม้อได้เนาะเหลือหม้อจัก
ทั้งเฮ็ดกระตันทั้งมาบวบอีกทีเฮ้ย
เออ
เต็มหม้อยากเด้อเจ้าอ้าเฮ้ยในมันคักแท้เฮ้ยน่ะเอานี่เด้อเฮ้ยมาเด้
เออตื่นไม่ใช่ เอาอยู่มาปลูก
เอามาปลูกนี่ ปลูกชักปานั้นก็ปาดหัวก็ปาดหยังกันยามพลนั่นตายออกได้เฮ้ยน่ะ
พอ เออ แม่นแล้ว แต่ข้าวแต่เก่าเด้บางอื้อกองพูนอยู่น้ำมันเฮือนปลูก บ่ได้ปลูกปานนี้
บ่ปีนั้นปีตัวปลูกหมักแตงน่ะเนาะอ่ะกุ้ยสัตว์ว่า
เออ กองพูนสิ เป็นนี่รอได้ปีนี้นะ
ปีแตงเอามาแพร่ให้บุญนี่บุญว่าได้เนาะ
เออ ปีแล้ว
ปีพูนอยู่
กินจนบ่หวาดบ่ไหวแล้ว เป็นหลาย แตงที่สร้างเนาะของเข่งเนาะ
เป็นนางก็จะเขียวเฮ้ย
ใส่บวบบ่ใส่ ยามันได้
เขียวกัดยามันนอนมีซำนี่เลยเด้
พอบ่ใส่ลายบ่เออ
เพราะอะไรหั่นกะ
มันสีเต็มเครื่องมาเลยติแม่นแล้ว
มันสิเต็มหม้อได้เฮ้ยมันสิคนบ่ได้เด้
เหลือหมอเนาะ กินแล้วนี่
ป้าอยากเข้าได้นางเอ้ย จุกจนจุกท้องเลยเนี่ยบ่อยู่
ก็บอกหาห้องท่องก่อน <laughs> วิชาพวกแกงก็ไม่ชิชุบ
อยากเข้าได้บาทนี่
หาแนวห้องท่องกันเนาะ ห้องก็เห็นตู้แล้ว
เอาห้องกับยังอะนะ
ห้องกับ แกงหอย
อ่า ถ้าว่าแม่ตู้ว่าเห็นได้นั่นได้เว้าเลย อยากกินแกงหอยเด้ไปหามาให้แม่กินนะกว่าสิเลยแบบว่า ได้เฮ้ยก็จะไปหาใช่มาให้เรากิน
เอ้าหาควยนะแล้วพอได้อยู่ได้ ໄດ້ຢູ່ສ່ຳແກງນະ.
ຢາກກິນນີ້ ກໍໂທຖາມປ້າພຽງວ່າ ປ້າຈະດູດຫ້ອງໄດ້ບໍ່ຫອຍ? ດູດຈັກຫ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ດູດລະວ່າ ມາແລ້ວບັດລາວບໍ່ດູດ. ກິນຫອຍຢູ່ເດ້ ຄືວ່າຈັກແລ້ວວ່າຈັກມື້ຈະໄປຄົວຢູ່ດອກແມ່ ຟັງເບິ່ງແລ້ວ ມີວ່າໜ້າຕົວຄົນເຖົ້າເອີຍ <laughs> ຕົວເອງກໍຈະໄປຄົວຫອຍ ກໍແຕ່ງຍັງແຕ່ງຍັງເຮັດຊິບໍ່ໄດ້ໄລ່ໄດ້ເຮີ້ຍນະ.
ໂອ້ຍ ໄປເຮັດກໍປວດໂລດແຫຼະນະ ແຕ່ຫັ້ນເພິ່ນບຶນຢູ່ໄປຍັງປວດໂລດເນາະແຂນນີ້.
ວ່າຈະໄປເຮັດອັນເລ້ຽວຊ້າຍລ້ຽວຂວາ ຈະໄປເຮັດມັນໃຫຍ່ແລ້ວວ່າຢູ່ ໄປຕົວະຄົນເຖົ້າແລ້ວວ່າ ຍາມໃດກໍວ່ານັ້ນກັນ ຊິໄປຊື້ເອົາໝາກຂີ້ຫອຍ ບັດຄານເພິ່ນໄປຊື້ມາໃຫ້ລາວ ຂາຍໄດ້.
ໂອ້ ບໍ່ອຶດດອກເຂົາຂາຍນະ.
ເຮີ້ຍ ພໍບໍ່ຊ່ຳນີ້?
ໂອ້ຍ ຖ້າບໍ່ເຜັດບໍ່?
ເຜັດບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຄັນແລ້ວມັນແລ້ວແຕ່ພລິກແຫຼະ ພລິກເຜັດກໍເຜັດ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ ແຕ່ອັນນັ້ນປ້າກິນມື້ນັ້ນໄດ້.
ພລິກເຜັດກໍເຜັດ ພລິກບໍ່ເຜັດກໍບໍ່ປານໃດ.
ກິນຕັ້ງແຕ່ປ້າພຽງຫາໜໍ່ໄມ້ມາກໍແຕ່ກີ້ພຸ້ນໄດ໋ ເດືອນ 9 ເດືອນ 10 ພຸ້ນແຫຼະ.
ນີ້ໝາກບວບໝາກອຶເຮົາ ຕຽມໄວ້ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້. ນີ້ກໍເຫັດບົດກັບເຫັດກະຕຸນ ກຳລັງຕຳກະເບືອໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນຢູ່ບໍ່? ມັນໄດ້ສຽງ
ຈະເປີດຕັ້ງແຕ່ເຫິງ
ເຫັນນີ້ນະ ຕຳບັກປຸກຢູ່.
ມັນຫາຍ້ອນແສງມືດເນາະ. ນີ້
ເຮົາຈະເອົາໃນໝາກບວບໃຫ້ໂຕຢູ່ບໍ່ເດ້?
ບວບຫຍັງນະ?
ໝາກບວບມັນ ແມ່ບັກຊອນເອົາຝາກມາໃຫ້ປ້າພຽງ ໝາກບວບມັນຕຸ້ຍໆ ຊັ້ນໆ ໝາກໃຫຍ່ໆ ຕຸ້ຍໆ ໄດ້ ຊີ້ນຫຼາຍໄດ້.
ເອີ ມາປູກເນາະ ປູກຫົດນ້ຳເອົາຍາມແລ້ງກະ
ປູກຫົດນ້ຳເອົາໄດ້ ປ້າພຽງນະປູກນັ້ນ ເຮີ້ຍ ໝາກມັນນັ້ນກິນແຊບໆ ໄດ້ຫວານຊ່ຳໝາກມັນນະ
ຊີ້ນຫຼາຍ
ຕຸ້ຍຊີ້ນຫຼາຍໄດ້.
ແລ້ວກໍບໍ່ທາແລ້ວມັນຫັກ ປູກບໍ່ເປັນຊະ ບໍ່ໄດ້ແນວມັນຊະ.
ເອົາເນຍເຕັງນະ ຂອງມາທາໄດ້ ຂອງນີ້ທາໄດ້.
ເອີ ນັ້ນກໍຊີ້ນຫຼາຍນະ.
ເອີ ຊີ້ນຫຼາຍແລ້ວນະ ເອົາຕົງແຕ່ງນຳຫັ້ນນະ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ເຕັງ ນັ້ນນະ ຊີ້ນຫຼາຍມັນຕູ້ນະ. ເອົານາງເອີຍ ເອົາເຕັງມາປູກການີ້ກາໄດ້ກິນບັກຫຼາຍໝາກນີ້ແຫຼະ.
ຊີ້ນຢູ່ຂອງມັນ ວ່າເປັນແຮງຂີ້ໜຽວບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າໄດ້ນະ ກຳແຕ່ເຊົ້າມາ ເຕົ້າເນຍ ກິນແຕ່ກະຕົ້ມຂະໜົມມາເນຍ.
ເອົາມາລູກ
ນັ້ນນະ ເອົາຖົງມາໃຫ້ປ້າແດ່ນະ.
นั่น
นี่เฮา สิล้างเนาะ
กินข้าวนะ กินขนมกันก่อนนะ
บวบ
กินข้าวแล้วป้ากินข้าวนะ
นี่ ตอนนี้เฮาก็เริ่มแกงแล้ว ใส่ข้าวเบือยานางอยู่ แซ่บๆ ยามบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย
ใส่บ่ให้น้ำนะ แซ่บๆ
นี่แม่ครัวเฮากะอยู่อันย้อนแสงแดด <laughs> เอ้ย มันมืดเลย ย้อนแสง ตะเว็นกำลังบ่ายๆ เนาะ นี่ตอนนี้กำลังปรุงเครื่องอยู่
ใส่กันได้บ่ บักอึนะเฮ้ย
ใส่เลยลูกก็ได้ ตำแต่ใส่เลยก็ได้ กดก่อนก็ได้
มันบ่เป็นนั่นเปื่อยเนาะ เอาบวบใส่น้ำดังงมบวบนี่
นี่เออเฮาบวบ
เดี๋ยวโอ้ย คักจำติ
เครื่องครบ แซ่บๆ เลยทุกคน เด้อ มากินนำกันเด้อ กำลังสิแกง
หม้อแล้ว
นี่เห็ดเฮา มีทั้งเห็ดกระตัน มีทั้งเห็ดบดเนาะ
แม่ 2,000
ใช่
ขอแน่เงิน 2,000
แกงมื้อนี้ก็มีครบเครื่องเนาะทุกคน คือสิแซ่บๆ อยู่เนาะ นี่ตอนนี้ก็กำลังสิเริ่มแกงเนาะทุกคน เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งนำกันตอนที่แกงแล้วเนาะ
พาลูกพาหลานนั่งกินข้าวเลดเลยบาดนี่
ตอนนี้ก็แล้วแล้วทุกคน มากินนำกันเด้อ แกงหน่อไม้ยามบ่าย มันฮ้อน นี่ลูกหลานกะ เนี่ยลูก
กินนะ มา มากิน มาเต้า มา มาลงละ แม่นางน้ำผู้ น้ำหนึ่งบ่นะ มันสิฮ้อนแหละนะ อย่ามาลูก อย่ามา
มาเด้อทุกคน กินนำกันนี่ แกงหน่อไม้ฮ้อน
เห็นหุ่งอยู่บ่เฮ้ยนะ หุ่งแท้อะ
แดดเนาะ
กินนั่งไก่นะ
อากาศหนาวๆ นั่งพิงแดดนำ
เข้าท่ากันอยู่ดอก
ลมหนาวๆ นั่งเข้าพิงแดดเด้อพี่น้องเอ้ย เด้อมาเด้อ นั่งอยู่เนาะ แซ่บๆ เลย มาเลย มาเลย
เผ็ด
เผ็ดก็กินเนี่ยมันบ่เผ็ดดอกอะ
กินเผ็ดบ่ได้บ่นะ
นี่แหละ ปากเพิ่นนั่นนะ เพิ่นอยากเผ็ดปานใดก็กินได้
กินนะ น่ะ อุ่นข้าวเย็นใช้ได้เช้านี่นะ บ่ได้อันมาเลย
มีตัดเอานี่ก็ตัดข้าวเย็นคือกัน
เฮ้ย มาทำที่นะนางฮะ ป้านั่งที่ป้ากินไม่ได้ ป้าคัตมาดก่อนเด้อ
เอาแล้ว
ป้าคัตมาดก่อน ป้าบ่รอดได้เลย
ป้ากินข้าวแซ่บแล้วนะ เพราะว่าบ่นั่งคัตมาดก็กินข้าวบ่แซ่บเลย
นั่งคัตมาดนี่นะ ไม่ได้เนาะ กินไม่ได้แล้ว กินแล้วผักชีขมผักชีไม่แซ่บ
กินมะกะลอมนี่
เอาเอื้อยลูก
ถ้าเขากินก้อนถ้าเป็นที่หนึ่ง
กินโลด
อย่าลงมาพี่แล้วบัดนี้เด้อ มันจะหาตัวใหม่ๆ แล้วล่ะเออ
กลัวเขายังเพิ่นบอก
มันเอื้อยมันยองฮะ
ลมพัด ลมพัดปิ้นไปแล้ว
กัดโดดโดดมันนี่ละ มา มา ไม่หันใช่ไหม นั่งมันก็ได้มา มา มา ไม่หันก็เดี๋ยวมา มันกระติ้วกระขาดพนังกระติ้วแล้วเฮ้ยนะ ขอบคุณ แล้วแม่จะไปอาบน้ำให้เด้อมันเด้อ มุมแท้เนาะ
ทำก่อน
เดี๋ยวมาฮอดนี่ทางแม่น้องปลายก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี
กินนะ ขาวแท้
ขาวคักเนาะ
ขาวยังเฮ้ยนะ
ขาวที่
พอดีเลยแม่
เด้อ